คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Messenger เดี๋ยวเรามาดูวิธีการยกเลิกข้อความ หรือว่าการ unsend ข้อความในแอป Messenger กันนะคะ อย่างแรกให้เข้ามาที่แอปค่ะ ปกติแล้วเวลาที่เราจะมาส่งข้อความเราก็จะเข้ามาที่แชทของเพื่อน สำหรับการลบวิธีนี้ค่ะ จะเป็นการลบข้อความทั้งเขาแล้วก็เรานะคะ จะคล้ายๆกับการ unsend ในแอป ไลน์ ค่ะ สามารถลบได้ทั้งตัวอักษรรูปแล้วก็สติกเกอร์ที่เราส่ง โดยที่ไม่ต้องการให้เพื่อนที่เราส่งเห็นข้อมูลที่เราส่งค่ะ อ่ะเช่นปุ้ยส่งสติกเกอร์ไปใช่ไหมคะ สมมุติว่าซ้ำกันสองสติกเกอร์นี้เราต้องการที่จะลบทั้งสองตัว ก็แค่มาคลิกค้างไว้ ต่อมามาเลือกที่ลบตรงถังขยะ จะมีให้เราลบอยู่สองส่วนก็คือยกเลิกการส่งแล้วก็ลบออกจากแชทของคุณ สำหรับการลบออกจากแชทของคุณจะเป็นเพียงการลบเฉพาะแชทของเรานะคะ ส่วนของเพื่อนที่เราส่งไปเขายังคงได้รับข้อความดังกล่าว เราต้องการที่จะลบทั้งสองส่วนก็คือทั้งของเราแล้วก็ของเพื่อน ก็ให้เรามาเลือกที่ยกเลิกการส่งค่ะ เดี๋ยวเราลองมาลบอีกรอบนะคะ ก็คลิกค้างไว้ มาที่ลบ ยกเลิกการส่งค่ะ ระบบก็จะขึ้นเป็นคุณยกเลิกการส่งข้อความ เดี๋ยวเราไปดูในแชทของเพื่อนคนนี้กันนะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะล็อกอินไปที่บัญชีบัญชีนี้ เมื่อเราเข้ามาที่อีกบัญชีหนึ่งเราก็จะเห็นเช่นกันนะคะว่าเพื่อนคนนั้นนะคะได้ยกเลิกข้อความ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะยกเลิกการส่งข้อความหรือว่าลบแชทที่เราไม่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ